วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ยอเคเรสส่งสัญญาณชัดอยากซบหงแดงแทนนูนเยส ดาวยิงทีมชาติสวีเดนนะครับเลือกลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางแม้มีทีมยักษ์ใหญ่จ้องคว้าตัว ตามการกระแสข่าวลิเวอร์พูลเตรียมโละดาร์วินนูนเยสในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อปรับปรุงแนวรุกครั้งใหญ่ชื่อของวิกเตอร์ยอคเรสดาวยิงฟอร์มร้อนแรงจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ รายงานล่าสุดจากแอฟริวัตนะครับระบุว่านูเนสเป็นหนึ่งในนักเตะที่หงแดงพร้อมปล่อยตัวและกำลังมองหาตัวแทนโดยโยคเรสถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตรงตามสเปคที่ทีมต้องการด้วยความเร็วความแข็งแกร่งและสถิติการทำประตูที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ประสบการณ์ในฟุตบอลอังกฤษกับโคเวนทรีซิตี้ยังทำให้เขาไม่ต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมใหม่ ล่าสุดอาโบลาสื่อชั้นนำของโปรตุเกสรายงานว่าโยเคเรสได้จำกัดตัวเลือกจุดหมายปลายทางในอนาคตเหลือเพียง 3 สโมสรได้แก่อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูลโดยเขาให้ความสนใจกับ 3 ทีมนี้มากกว่าบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง และไบเยิร์นมิวนิก แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งคว้าตัวโอมันมามุดและมีเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อยู่แล้วทำให้โอกาสในการคว้าตัวโยคเรสดูน้อยลงส่วนอาร์เซนอลก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแต่ลิเวอร์พูลสามารถแสดงให้เห็นถึงความน่าสนใจโดยการชี้เห็นถึงอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลนี้นะครับโยเคเรสยิงไปแล้ว 48 ประตูจาก 40 เกมให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนและมีสถิติการทำประตูที่น่าทึ่งด้วยการมีส่วนร่วม 106 ประตูจาก 90 เกมโดยเฉลี่ยก็มีส่วนร่วมกับการทำประตูทุกๆ 68 นาที นอกจากนี้หากโมเมนต์ซาลาห์ไม่ต่อสัญญาและย้ายออกจากทีมโยคเรสก็ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการเข้ามาแทนที่และรายงานของอาบูลาก็เป็นการยืนยันว่าเขาต้องการย้ายมายังแอนฟิลด์ ตอนนี้เหลือเพียงโรชันฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลที่จะต้องดำเนินการคว้าตัวโยคเรสมาร่วมทีมโดยสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะทราบดีว่าพวกเขาจะต้องเสียนักเตะคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้การเจรจาไม่น่าจะยากเกินไป รายงานนี้มาจากแอนฟิลด์วัตนะครับแฟนๆเห็นด้วยหรือไม่นะครับโยคเรสอาจมาแทนที่นูนเยสนะครับแต่แอดมินยังไปชื่นชอบอเล็กซานเดอร์อิชักอยู่นะฮะก็ยอคเรสก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับในฟุตบอลยุโรปก็ยิงกระจายอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหอันไผก็ได้ครับแต่ว่านูนเยสนี่แอดมินว่าคือสีโมยั่งแหละครับน่าจะได้ย้ายแหละครับแบบเนี้ย ด่วนเนวิลคีนฟันธงลิเวอร์พูลชิวแชมป์คาราคัพเหนือนิวคาสเซิลเป็นครั้งแรกที่กูได้ยินและกูอยากหอมแก้มก้นมึงเด้บักเนวิลกับบักรอยคีนตำนานลูกหนังมั่นใจหงแดงจะคว้าแชมป์แม้ขาดตัวหลัก แกรี่เนวิลและรอยคีนนะครับสองตำนานนักวิจารณ์ลูกหนังเห็นพ้องต้องกันว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์คาราคัพเหนือนิวคาสเซิลในสุดสัปดาห์นี้แม้ว่าหงแดงนะครับจะขาดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็ตามนะฮะ ทั้งเนวิลและรอยคีนต่างก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะและคว้าแชมป์แรกของฤดูกาลโดยเนวิลทำนายผลสกอร์ 2-0 ขณะที่รอยคีนฟันธง 3-1 ให้กับหงแดงนะครับ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะ 2-1 หรือ 2-0 2-0 ลิเวอร์พูลเนวิลกล่าวในพอดแคสต์ Stick to Football จากสกายเบ็ดก่อนที่เอียนไรท์จะถามว่าคุณไม่ได้ให้อเล็กซานเดอร์อิซักยิงประตูเลยเหรอ คุณรู้ไหมนิวคาสเซิลไม่เคยเล่นดีที่เวมบลีย์เนวิลยืนยันเมื่อคุณดูนิวคาสเซิลที่เวมบลีย์คุณเห็นแฟนๆที่เดินทางมา 6-7 ชั่วโมงคุณก็คิดว่าให้พวกเขาได้อะไรบ้างเซอร์ไพรส์พวกเขา ทางด้านรอยคีนเสริมว่า 3-1 ใช่เขารู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะชนะซึ่งเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเปเชเมื่อกลางสัปดาห์ เนวิลยังกล่าวอีกว่าผมมองไม่เห็นโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ที่ไม่ชนะในวันอาทิตย์คุณรู้ไหมเมื่อคุณมองไปที่ผู้เล่น2คนคุณแค่คิดว่าใครจะแย่งแชมป์ไปจากพวกเขาได้ ลิเวอร์พูลต้องเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บโดยนอกจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแล้วยังมีคอนเนอร์บลัสลีย์และโจโกเมสก็จะพลาดลงสนามเช่นกันซึ่งอาจทำให้จาเรลคอนซ่าต้องกลับมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่ไม่คุ้นเคยอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันโดยนอกจากสเวนบอตมันและแอนโทนีกอร์ดอนแล้วลูอิสฮอลก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็พลาดลงสนามเช่นกัน ส่วนอารันชีเลอร์กล่าวในพอดแคสต์ Rest is Football ว่าผมคิดว่าเขาจะให้เคลนทัปเปียเล่นแบ็คขวาและติโนลาสรีเมนโตเล่นแบ็คซ้ายถ้าเป็นผมผมอาจจะให้ฮาวิบานเล่นปีกซ้าย เจคอบเมอร์ฟี่และอเล็กซานเดอร์อิชักใช่และ3คนในแดนกลางถ้าพวกเขาฟิตก็จะเป็นบูโน่กิมาไลโจลินตันและซันโดโตนาลีผมคิดว่าด้วยความเร็วของลิสบลาเมนโตนั่นคือเหตุผลที่เขาจะให้เขาเล่นแบ็กซ้ายและเจอโมซาร่าเขาจะต้องเล่นให้ดีไม่ใช่เหรอไม่มีความกดดันเลย ก็ถือว่าตามเนื้อผ้านะครับลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับรอยคีนกับแกรี่เนวิลไม่กล้านอกเหนือจากนี้นะครับต้องฟันธงลิเวอร์พูลสถานเดียว ลูนี่ผิดหวังเสียงเชียร์แอนฟิลด์ไม่กระหึ่มเกมลิเวอร์พูลพ่ายเปเช ตำนานแมนยูเผยนะครับเกมยุโรปครั้งแรกที่แอนฟิลด์ไม่ประทับใจ ความหวังของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจบลงอย่างน่าผิดหวังเมื่อพวกเขาแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงในการดวลจุดโทษหลังจบเกมด้วยผลเสมอสกอร์รวม 1-1 ในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับ หลังจบเกมลุยเอ็นเกกุนซือเปเอเชได้ออกมากล่าวชื่นชมบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์ว่าเป็นสนามที่พิเศษแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเขา เวย์น รูนี่นะครับตำนานแมนยูซึ่งไปร่วมวิเคราะห์เกมให้กับ Amazon Prime ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์ในพอดแคสต์ Red It Football ร่วมกับเอียนไรท์และแกลลี่เนวิลโดยรูนี่เผยว่าเขาไม่ประทับใจกับเสียงเชียร์ของแฟนบอลลิเวอร์พูล อย่างน้อยเริ่มต้นบทสนทนาโดยกล่าวว่าคุณคิดอย่างไรกับบรรยากาศที่แอนฟิลด์ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในเกมที่แม้ทีมเยือนจะทำได้ดีแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จะเริ่มส่งเสียงเชียร์และกระตุ้นทีมแต่ผมคิดว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แกรี่ เนวิลเสริมว่าคนอื่นรู้เรื่องลิเวอร์พูลมากกว่าผมแต่มีข้อสังเกตจากแฟนบอล hardcore ว่าบรรยากาศมันเบาลงเล็กน้อยเพราะมีแฟนบอลประเภทต่างๆเข้ามาและแน่นอนว่าสนามมันใหญ่ขึ้นเจมี่ คาร์ราเกอร์น่าจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าผม เวย์น รูนี่เห็นด้วยกับเพื่อนร่วมรายการโดยกล่าวว่าผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้นี่มันเป็นเกมยุโรปครั้งแรกของผมที่แอนฟิลด์และผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์เคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์เช่นกันโดยในเดือนตุลาคมปี 2024 เขาได้สัมภาษณ์กับรายการ The Overlap Fan Double และยอมรับว่าบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงฤดูกาลนี้คุณรู้ไหมมันเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากในฤดูกาลนี้เรื่องบรรยากาศคุณคิดว่าเมื่อมีผู้จัดการทีมคนใหม่มันอาจจะเป็นเรื่องของเจอร์เก้น คล็อปไม่อยู่แล้วบางทีรูปแบบการเล่นอาจจะแตกต่างออกไปเพราะเราทุกคนกำลังคิดว่าบรรยากาศที่แอนฟิลด์ไม่ค่อยดีในฤดูกาลนี้เจมี่ คาร์ราเกอร์กล่าวถ้าผมพูดตามตรงเรื่องบรรยากาศที่แอนฟิลด์มันถูกสร้างขึ้นจากเกมยุโรปผมคิดว่าเกมวันเสาร์ตอนบ่าย 3 โมงเหมือนกับแฟนบอลส่วนใหญ่คุณนั่งรอให้มีอะไรมากระตุ้นคุณมากกว่าที่คุณจะกระตุ้นทีมแต่ผมเห็นด้วยเมื่อไม่มีเกมยุโรปให้ชมกันแล้วจนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้าแฟนๆลิเวอร์พูลสามารถให้กำลังใจทีมของพวกเขาในการแข่งขันช่วงสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกและพิสูจน์ให้ผู้คนที่ตั้งข้อสงสัยได้เห็นว่าพวกเขายังคงเป็นทีมที่มีเสียงเชียร์ที่ยอดเยี่ยมได้ ด่วนเคลเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาชิงลีกครับสล็อตสานต่อธรรมเนียมหงส์แดงได้ดันอาริสโชว์ฟอร์มเยี่ยมจนเกิดคำถามอนาคตกับทีมอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับตัดสินใจเลือกเควินเคลเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาในศึกคอโรคัพรอบชิงชนะกับนิวคาสเซิลตามการรายงานจากลูอิสสติลแห่งเดลี่เมลซึ่งสานต่อธรรมเนียมของสโมสรที่มักจะให้โอกาสผู้รักษาประตูมือสองลงเล่นในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ การตัดสินใจครั้งนี้สมเหตุสมผลนะครับเนื่องจากเคลเฮอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ได้รับโอกาสโดยสถิติในการนี้คือลงเล่น 17 เกมชนะ 11 เสมอ 4 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้รักษาประตูสำรอง เคลเฮอร์สร้างชื่อในฐานะในด่านระดับท็อปในด่านทีมชาติไอร์แลนด์นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวแทนของอลิซงเบเกอร์เท่านั้นแต่เขายังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปผลงานของเขาโดยเฉพาะในเกมสำคัญก็ทำให้เกิดคำถามว่าเขาควรที่จะผลักดันตัวเองเพื่อแย่งตำแหน่งมือหนึ่งหรือไม่ ในเดือนธันวาคมเขาทำสถิติเก็บคลีนชีท 4 นัดจาก 8 เกมพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการรับมือกับคู่แข่งทั้งในพรีเมียร์ลีกและยุโรปและไม่ใช่แค่ฟอร์มชั่วคราวแต่ทุกครั้งที่เคลเลเฮอร์ได้โอกาสเขาก็จะทำผลงานได้ดีเสมอนะครับ สล็อตชัดเจนลำดับผู้รักษาประตูแม้ว่าเคลเลเฮอร์จะโชว์ฟอร์มได้ดีอาร์เนอร์สล็อตก็ยังคงยืนยันว่าอาลิซงเบเกอร์คือผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเขาเมื่อฟิตสมบูรณ์และด่านชาวบราซิลจะได้ลงเล่นนั่นคือเรื่องง่ายๆแม้แต่ในรอบรองชนะเลิศกับสเปอร์ที่อาลิซงเบเกอร์ลงเล่นในเลกหนึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นมันเป็นเรื่องของการเรียกความฟิตมากกว่าการเปลี่ยนแปลงลำดับนี่คือจุดยืนที่ยุติธรรมอาลิซงยังคงเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกอย่างไรก็ตามมันทำให้สถานการณ์ของเคลเฮอร์น่าสนใจลิเวอร์พูลไม่อยากเสียผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพเช่นเขาแต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาอาจมองหาโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงกับทีมอื่นในอนาคตอันใกล้นี้ อีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญของเคลเฮอร์การลงเล่นเป็นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เขาจะตอกย้ำชื่อเสียงในฐานะผู้ที่ทำผลงานได้ดีในเกมใหญ่วีรกรรมของเขาที่เวมบลีย์เป็นที่รู้จักกันดีและหากเขาทำผลงานได้ดีอีกครั้งการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขาจะดังขึ้นอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็คือตัวเลือกของลิเวอร์พูลในบอลถ้วยและด้วยสถิติของเขาในรายการเหล่านี้มีน้อยคนนักที่จะกล้าเดิมพันว่าเขาจะไม่คว้าแชมป์เพิ่มในวันอาทิตย์นี้นะฮะ ก็มีโอกาสได้เป็นมือหนึ่งสูงนะครับข่าวออกมาแบบนี้นะฮะก็ยินดีด้วยนะครับรักษาคลีนชีทให้ด้วยนะจ๊ะ เจอร์เก้นคล็อปเผยไม่ชอบสตาร์สเปอร์เหตุผลส่วนตัวจากเกมเมื่อ 5 ปีก่อน อดีตกุนซือลิเวอร์พูลเผยเจมส์แมดดิสันคือหนึ่งในนักเตะที่ไม่ถูกชะตา แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะเป็นที่รักใคร่ของแฟนบอลและสื่อมวลชนส่วนใหญ่แต่เขาก็ยอมรับว่ามีนักเตะท็อตแนมสเปอร์รายหนึ่งที่เขาไม่ชอบเป็นการส่วนตัว เรื่องราวนี้นะครับย้อนกลับไปในฤดูกาล 2018-2019 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างน่าเสียดายให้กับแมนซิตี้ของเป๊ปกัวร์ดิโอลาแม้หงส์แดงจะทำคะแนนได้ถึง 97 แต้มก็ตามนะฮะ เหตุผลที่เจงคอบไม่ชอบเจมส์แมดดิสันนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ในภายหลังแต่เป็นเพราะเหตุการณ์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดหนึ่งที่แมดดิสันซึ่งขณะนั้นยังเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้เป็นผู้เล่นคนสำคัญ เกมดังกล่าวก็คือเกมที่แวงซองกอมปานีกองหลังแมนซิตี้ยิงประตูสุดสวยจากระยะไกลใส่เลสเตอร์ซึ่งประตูนั้นส่งผลให้แมนซิตี้ยังคงรักษาเส้นทางการลุ้นแชมป์เอาไว้ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยผ่าน The Red Pen TV เมื่อปีที่แล้วว่าตอนที่แวงซองกอมปานีสัมผัสบอลผมรู้สึกดีใจมากที่ผมไม่เป็นลมเพราะมันต้องรู้สึกแบบนั้นแน่ๆผมจำได้แม่นว่าผมกำลังนอนดูอยู่บนโซฟาและผมคิดว่าเจมส์แมดดิสันจะเข้าไปบล็อกเขาเข้าไปประกบเขาแต่นั้นมาผมก็ไม่ชอบแมดดิสันเจคอบกล่าวมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหากับเขาแต่เมื่อเห็นเขามันก็นะ แม้ว่าเจคอบจะพูดติดตลกแต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเหตุการณ์นั้นยังคงติดอยู่ในใจเขาและมีความจริงอยู่ในความไม่ชอบแมดดิสันของเขา อดีตกุนซือลิเวอร์พูลยังยอมรับด้วยว่าเขาหงุดหงิดเบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ในวันนั้นเพราะเขาคิดว่าแมดดิสันควรถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วเนื่องจากมีสัญญาณของความเหนื่อยล้า อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาลต่อมาโดยหงส์แดงทำคะแนนได้ถึง 99 แต้มและแซงหน้าแมนซิตี้ของเป๊ปกูล่าไปได้ในที่สุดนะครับ ก็น่าเสียดายจริงๆนะฮะ คว้าไปได้ถึง 97 แต้มนะครับแพ้แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะฮะแถมนัดนั้นนะครับถ้าเจมส์แมดดิสันนะครับพุ่งไปบล็อกหรือว่าเข้าไปประกบก็อาจจะ ทำให้วิธีการยิงของแวงซองกอมปานีพลาดก็ได้นะครับนิดเดียวเท่านั้นเอง ด่วน แฟนหงส์อาจต้องทำใจ อาโนซอลาหงแดงเปิดทางคว้าฟริมปงดิวสุดคุ้ม 40 ล้านยูโร ลานชุดขาวจ้องเทนเข้มขณะที่ฟริมปงพร้อมย้ายซัมเมอร์นี้ อนาคตของเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นประเด็นร้อนเมื่อสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้และเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่าเรอัลมาดริดได้ยื่นข้อเสนอสัญญาให้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนและพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อดึงตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษไปร่วมทีม หากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนย้ายออกไป นั่นจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นระดับปรากฏการณ์และหาใครมาทดแทนได้ยาก อย่างไรก็ตามนะครับ มีชื่อของเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลหากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนย้ายออกไป และมีรายงานมาว่าฟิมปงพร้อมที่จะย้ายทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟิมปงนะครับกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในเยอรมนีในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา ภายใต้การคุมทีมของจาบี อลอนโซแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเคยเอาชนะเลเวอร์คูเซ่น 4-0 ในแอนฟิลด์แต่หลุยส์ กาเซียอดีตนักเตะหงแดงก็ประทับใจกับฟริมปงเป็นอย่างมาก ฟลอเรียน แพลเทนเบิร์กนะครับนักข่าวสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานมาว่าฟริมปงพร้อมที่จะย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีสเปนและอังกฤษเป็น2ตัวเลือกหลักสำหรับดาวเตะในวัย 24 ปี มีการสอบถามอย่างจริงจังจากหลายสโมสรและเชื่อว่าสามารถปิดดีลได้ด้วยค่าตัวประมาณ 33 ล้านปอนด์หรือราว 40 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่จะเป็นดีลคุ้มค่าสำหรับผู้เล่นระดับฟริมปงและจะทำให้การแย่งชิงดาวเตะชาวดัตช์เป็นไปได้อย่างเข้มข้น ลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจเนื่องจากฟริมปงมีสไตล์การเล่นเกมรุกที่ใกล้เคียงกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมากที่สุดฟริมปงอาจไม่ใช่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแต่ผลงานการเล่นเกมรุกของเขาก็ใกล้เคียงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาล 2023-2024 ที่เขาทำไป 14 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จาก 47 เกมให้กับแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคว้าตัวฟริมปงหรือไม่ซึ่งจะบ่งบอกถึงสไตล์การเล่นที่อาร์เนอ สล็อตต้องการเพื่อทดแทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนหากเขาย้ายออกไปหงแดงอาจจะเลือกที่จะดึงผู้เล่นดาวรุ่งหรือดันคอนเนอร์แบรดลีย์ขึ้นมาซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดด้วยนะครับ เมื่อสันฟันธงลิเวอร์พูลดับนิวคาสเซิลดวลจุดโทษคว้าแชมป์คาราบาวคัพ อดีตดาวยิงปืนใหญ่ชี้หงแดงเก๋าเกมกว่าในรอบชิง ศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์นี้ถูกคาดหมายว่าจะเป็นเกมที่ดุเดือดและน่าจดจำอย่างยิ่งโดยหงแดงที่เพิ่งตกรอบถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการพ่ายแพ้เปแอสเชในการดวลจุดโทษหวังที่จะกลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆด้วยการคว้าแชมป์แรกของฤดูกาล แม้ลิเวอร์พูลจะขาดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแต่พวกเขาก็ยังคงถูกมองว่าเป็นต่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่จะไม่มีแอนโทนี กอร์ดอนและลูอิส ฮอลล์เนื่องจากติดโทษแบนและบาดเจ็บตามลำดับ ล่าสุดพอล เมอร์สันอดีตกองหน้าอภิญญาอาร์เซนอลได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะนิวคาสเซิลในการดวลจุดโทษ เมอร์สันกล่าวกับสปอร์ตสกีด้าว่าผมเป็นคนที่มักจะให้โอกาสทีมต่างๆในเกมแต่ผมไม่ได้ให้โอกาสนิวคาสเซิลในเกมนี้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนตอนนี้ผมคิดว่าพวกเขามีโอกาส ผมคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 แล้วไปดวลกันจุดโทษและผมต้องเลือกทีมที่จะชนะในการดวลจุดโทษผมจะเลือกลิเวอร์พูลผมพูดแบบนี้เพราะผมรู้ว่าลิเวอร์พูลจะลงเล่นเต็มที่ในเกมนี้แต่ผมพูดแบบเดียวกันกับนิวคาสเซิลไม่ได้ลิเวอร์พูลเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อนและพวกเขารู้จักวิธีรับมือกับเกมนัดชิงชนะเลิศ แต่ในทางกลับกันนิวคาสเซิลจะต้องรับมือกับความประหม่าหากเกมยืดเยื้ออย่างที่ผมคาดไว้ผมคิดว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่านิวคาสเซิลจะลงเล่นเต็มที่ในเกมนี้หรือไม่โดยรู้และเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ นอกจากเมอร์สันแล้วกูรูคนอื่นๆก็มองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์มากกว่าโดยแกรี่ เนวิลก็ทำนายว่าลิเวอร์พูลจะชนะนิวคาสเซิลเนื่องจากสาริกาดงไม่ค่อยได้เล่นที่สนามเวมบลี แน่นอนว่าฟอร์มการเล่นในลีกอาจไม่มีผลในเกมนัดชิงชนะเลิศแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงถูกมองว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษในฤดูกาลนี้และพวกเขาต้องการที่จะรักษาชื่อเสียงนี้ด้วยการเอาชนะนิวคาสเซิลในศึกคาราคัพนัดชิงชนะเลิศอย่างมืออาชีพ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 14 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ